คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการผลิตสื่อการนำเสนอเพื่อการสอนนะคะ 10 เทคนิคการออกแบบงานนำเสนอให้ดูดีแล้วก็น่าสนใจนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ 1 ค่ะ ไม่ใช้เทมเพลตที่มีสีสันฉูดฉาดเกินไปนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ ภาพด้านซ้ายก็จะเห็นได้ว่าเป็นสีคลีนๆเนาะ เป็นสีที่ตัดกับข้อความ ส่วนภาพที่2นะคะ ด้านขวาก็จะเป็นภาพ background มีสีสันมากเกินไปจนทำให้ข้อความหรือ รูปภาพของเรามันไม่โดดเด่นนะคะ ข้อ2นะคะ ข้อความไม่ควรเกิน 5 บรรทัดนะคะในสไลด์ ถ้าเกิดว่า จากตัวอย่างนะคะ จะเห็นได้ว่าภาพที่ถูกต้อง เราควรจะนำเสนอแค่หัวข้อประเด็นที่เราจะนำเสนอนะคะ แล้วอาจจะใส่เป็นข้อความหรือจริงๆใช้สัญลักษณ์ไอคอนนำเสนอก็ได้นะคะ แล้วเราก็พูดบรรยายแทรกไป แต่ถ้าสมมติฝั่งขวานะคะ สไลด์ที่มีข้อความเต็มไปหมดหลายพารากราฟนี่กี่บรรทัดเนี่ย 4 8 บรรทัดนะคะ ไม่มีใครมานั่งอ่านสไลด์ของเรานะคะ มีแต่เรานี่แหละอ่านเอง ซึ่งการที่จะออกมาสอนหรือการนำเสนอหน้าห้องเนี่ย เราไม่ควรจะ ขึ้นมาอ่านสไลด์ หรือไม่ควรจะใส่ข้อความยาวๆแบบนี้ นักศึกษาไม่มีใครอ่านหรอกนะคะ เราใส่แค่ประเด็นสำคัญสำคัญ หรือใส่ รูปภาพสัญลักษณ์ แทนข้อความที่มันยาวๆแบบนี้นะคะ 3 ค่ะ ใช้สัญลักษณ์สื่อสารแทนข้อความ จริงๆเมื่อกี้เราก็แอบบอกแล้วเนาะ ดูตัวอย่างภาพด้านขวาก่อนนะคะ เราจะนำเสนอ เราจะบอกว่าองค์ประกอบของมัลติมีเดีย มีรูปภาพเสียงวิดีโอ สไลด์นำเสนอฟอนต์ แบบนี้มันข้อความมันดูไม่น่าสนใจเนาะ แต่ถ้าเราเอาข้อความเดิมนี่แหละ แล้วก็ประกอบกับสัญลักษณ์ หรือเราเรียกว่าไอคอนนะคะ ไอคอนที่แทนตัวอักษรเนี่ย มันจะดูเตะตา แล้วมันจะทำให้เข้าใจข้อความนั้นมากขึ้น จดจำได้ดีมากขึ้นนะคะ การที่เราใช้สัญลักษณ์หรือใช้รูปภาพในการสื่อสาร ข้อ4นะคะ หลีกเลี่ยงจุด bullet บางคนนะคะทำสไลด์เนี่ย จะอธิบายความหมายหรือองค์ประกอบของ อะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็จะมี bullet แบบ 10 bullet อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ ถ้าเราจะนำเสนอเป็น bullet เราอาจจะทำเป็นอินโฟกราฟิกนำเสนอแทน bullet นะคะ ก็จะดู น่าสนใจแล้วก็เกิดการจดจำที่ดีมากขึ้นนะคะ ข้อ 5 นะคะ ใช้ภาพให้เหมาะสมสื่อความหมาย อย่างตัวอย่างเช่น ภาพด้านซ้ายนะคะ ประเภทของ VR เราพูดถึง VR เนาะ เราก็จะเอาภาพเกี่ยวกับ VR AR เอาแว่นเนี่ยค่ะ แว่น VR มันเป็นภาพประกอบ ซึ่งมันตรงความหมายเนาะ มันสื่อความหมายได้ดี มันเหมาะสม แต่ ภาพด้านขวานะคะ ภาพด้านขวาพูดถึง ความเร็วของการกดชัตเตอร์ หรือการถ่ายรูป ถ้าภาพที่เหมาะสมก็อาจจะเอาภาพกล้องหรือกำลังถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะสื่อความหมายให้ชัดเจนมากขึ้น แต่เนี่ยเอารูปผู้หญิงมา อันนี้เป็นตัวอย่างของนักศึกษาที่คอมเมนต์ในห้องเรียนนะคะ ก็เลยเอามายกตัวอย่างให้ทุกคนดู นอกจากจะใช้รูปภาพไม่สื่อแล้ว ข้อความก็ยังแอบเยอะไปหน่อยเนาะ ข้อ 6 ค่ะ เลือกใช้แบบอักษรให้เหมาะสม ดูภาพ ด้านซ้ายก่อนละกันเนาะ ภาพด้านซ้ายเนี่ย ข้อความที่เขาใช้ฟอนต์ตัวอักษรที่เขาใช้เนี่ย มันค่อนข้างจะชัดเจนเห็นได้ชัด แล้วก็ดูเป็นทางการเนาะ แต่ภาพด้านขวานะคะ ตัวอักษรมันจะแบบตวัดมากเกินไปหน่อย ถ้าทำเป็นหัวข้อหรือว่า เป็นตัวแบบเป็นป้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะดูสวยงามเหมาะสมแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับการนำมาใส่สไลด์หรือข้อความยาวๆแบบนี้ เพราะอาจจะทำให้มันอ่านยากเนาะ หรือใครที่ทำสไลด์เกี่ยวกับการสอน ถ้าสมมติไปสอนผู้ใหญ่ไปนำเสนอ พรีเซนต์งานเจ้านายอย่างเงี้ย ก็ใช้ตัวอักษรให้มันอ่านง่ายและเป็นทางการนิดนึง แต่ถ้าเอาไปสอนเด็กๆนำเสนอหรือ กลุ่มวัยรุ่นเนาะ กลุ่มเป้าหมายคนที่ฟังเราเป็นวัยรุ่นเราอาจจะใช้ฟอนต์ที่มันคิกขุน่ารักหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้ก็เลือกให้เหมาะสมนะคะ ข้อ 7 นะคะ ใช้สีตัดกันเน้นข้อความถ้าสมมุติเรามี background ที่มัน background มันภาพมันลายตาหน่อยเนาะ หลายๆคนชอบทำ background ที่มันเป็นสีที่ไม่ใช่สีพื้นถ้าคนที่ใช้สีพื้นแล้วการเลือกใช้สีตัดกันเป็นเรื่องที่ง่าย แต่ถ้าใครอย่างตัวอย่างนะคะ ดูภาพด้านซ้ายก่อน ตัวอย่างที่ถูกต้อง ตัวอย่างที่ดีนะคะ ถ้าเรามี background ที่ เป็นรูปภาพหรือเป็นพื้นหลังที่สีไม่ได้สม่ำเสมอ ไม่ได้เป็นสีเดียวกันนะคะ คำแนะนำก็คือให้เราเอาตัวรูปร่างรูปทรงเนาะ สมมติเอาสี่เหลี่ยมมา แล้วเราก็ปรับสี ปรับความโปร่งใสให้มันนะคะ ให้เขาเห็นยังเห็นภาพเดิมอยู่ภาพ background แต่ก็ให้เขาตัดกับสีของข้อความทำให้ข้อความมันเด่นขึ้น ถ้าภาพด้านขวานะคะ ภาพด้านขวาจะเห็นว่าถ้าเราเอาตัวอักษรวางลงไปเลยเนี่ย ข้อความเราจะไม่ชัดเจน อ่านไม่ชัดนะคะ หรืออ่านไม่รู้เรื่อง คำแนะนำก็คือหาสีมาตัดกับสีข้อความของเรา ถ้าสมมุติเราใช้สีอ่อนมาตัดกับสีขาว มันอาจจะไม่เข้ากัน เราก็เลยต้องใช้สีเข้มที่เป็นสีดำ แล้วก็ปรับความโปร่งใสนะคะ แบบนี้ หรือถ้าสมมุติใครใช้ข้อความสีเหลืองอาจจะตัดกับสีฟ้า หรือสีเหลืองตัดกับสีดำอะไรเงี้ย ถ้า background สีเข้มเราจะใช้ข้อความสีอ่อน หรือข้อความสีเข้มเราจะใช้ background สีอ่อนสลับกันนะคะ ให้มันตัดกัน ข้อ 8 นะคะ ใช้ขนาดตัวอักษรที่เหมาะสมนะคะ จริงๆ 2 ภาพซ้ายขวาค่อนข้างคล้ายกันเนาะ จริงๆไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ มีแค่ความเหมาะสมเท่านั้น ภาพด้านซ้ายนะคะ จะเห็นว่าตัวหัวข้อที่เราจะชูเนี่ย มันตัวใหญ่กว่าตัวคำอธิบาย ส่วนภาพด้านขวาตัวอักษรเท่ากันหมดเลย พอตัวอักษรเท่ากันปุ๊บ มันไม่มีจุดให้เน้น มันไม่มีจุดนำสายตาว่าอะไรคือหัวข้อเรื่อง เรากำลังจะพูดถึงอะไร เราชูอะไรนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเราอยากเน้นข้อความตรงไหน ให้เราทำตัวใหญ่ขึ้น หรือเน้นให้เป็นตัวหนา หรือทำข้อความให้มันคนละสีก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ปรับขนาดอักษร ข้อ 9 นะคะ ความคมชัดระหว่างข้อความและพื้นหลัง ถ้าสมมุติเราจะใส่รูปภาพประกอบนะคะ สไลด์ ถ้าสไลด์ของเรา อันนี้เป็นภาพตัวอย่างของนักศึกษาเลยเนาะ ที่เรา discuss กันในห้อง เขาจะทำ background ที่มันมีสีสัน แล้วก็มีรูปภาพอยู่ใน background อยู่แล้ว แล้วเขาก็เอารูปภาพมาวางด้านหน้าอีกที มันเหมือนรูปภาพซ้อนรูปภาพ มันทำให้รูปภาพของเราไม่โดดเด่น ไม่เด่นออกมานะคะ แนะนำว่าสีของ background ควรจะตัดกับรูปภาพ อย่างตัวอย่างภาพซ้ายมือนะคะ เขาจะใช้ background เป็นสีขาว แล้วก็เอา object เอารูปภาพที่เราอยากให้มันเด่นเนี่ยวางทับไปอีกที เขาจะไม่วางรูปภาพซ้อนกับรูปภาพนะคะ มันทำให้รูปภาพของเรามัน drop ไปนะคะ หรือข้อความเหมือนกัน ถ้าเราเอาข้อความวางไปในสไลด์ที่มันมีรูปภาพหรือแบบ background มันลายๆนะคะ มันก็จะทำให้ข้อความหรือรูปภาพเราไม่โดดเด่นนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 10 ควรใช้สีไม่เกิน 5 สีนะคะ จริงๆถ้าเราทำสไลด์เราทำ monotone ก็ได้ เราใส่สีอย่างสไลด์ที่ผ่านมานะคะ เราใช้สีฟ้า สีฟ้ากับสีขาวเรียก monotone เนาะ ก็คือมีสีเดียวเท่านั้น แต่ถ้าอยากใช้สีเยอะๆนะคะ อย่างภาพด้านซ้ายนะคะ เราใช้สีม่วง ถ้าจากที่เรามองเห็นนะคะ มีสีม่วง สีเหลือง สีส้ม มีอยู่ไม่กี่สีนะคะ ไม่เกิน 5 สี มันดูเข้ากันเนาะ มันดูเข้ากัน แต่พอเป็นภาพด้านขวานะคะ ภาพด้านขวา เขาจะใส่มีสีแดง สีชมพู สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีดำ มันมีสีเยอะเกินไป แล้วสีมันคนละโทน บางอันเป็นสีเข้ม สีอ่อน สีแบบ เฉดแบบมืด เฉดสว่างเนี้ย มันทำให้ มันไม่แมทช์กันนะคะ เราก็เลยต้องใช้สีให้มันน้อยที่สุดนะคะ ถ้าสมมุติเลือก 1 สีก็ 1 สีไปเลย 2 สีต้องเป็นสีที่ตัดกัน 3 สีเอาสีที่ใกล้เคียงกัน หรือสีที่ตรงข้ามกัน แต่ถ้า 5 สีเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเกิดการเขาเรียกว่า colorful อย่างตัว Canva นะคะ เขาจะมีเหมือน AI ที่แนะนำสีให้เรา ถ้าเราใช้ ในสไลด์ของเรามีรูปภาพสีนี้ เขาจะแนะนำว่าเราควรใช้ฟอนต์สีอะไร หรือ background สีอะไร ให้มัน match กับสไลด์ของเรานะคะ ก็เป็นเทคนิค ได้เทคนิคดีๆ 10 เทคนิคสำหรับการออกแบบงานนำเสนอให้ดูดีและน่าสนใจไปแล้ว อย่าลืมไปทำตามเทคนิคที่เราแชร์กันวันนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ